กฎเกณฑ์ในโรงเรียนก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ใครทำผิดนิดหน่อยก็จะถูกทำโทษเล็กน้อย เช่น หากเข้าโรงเรียนสายปลอกคอก็จะระเบิดตุ้ม ออกนอกบริเวณโรงเรียนก่อนถึงเวลาก็จะระเบิดตุ้ม ส่งการบ้านช้าก็ตุ้มซ่อนรองเท้าเพื่อนก็ตุ้ม แต่งชุดมาผิดวันก็ตุ้ม แต่งยุวกาชาดมาก็ตุ้ม
อยากมีรูปตัวละครของตัวเองน่ารักเท่ๆสวยๆหรือไม่ channel นี้เปิดรับวาดภาพแล้วราคารูปภาพ 50-100 ไม่เกิน 100 บาทแน่ๆนอน สามารถโอนได้ทาง Wallet เท่านั้นนะจ๊ะ แนวทางการติดต่อเมื่อสนใจสามารถติดต่อได้ในการคอมเมนต์หรือจะเข้ามาติดต่อในกลุ่ม Discord ก็ได้นะจ๊ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อส่วนตัวได้อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน Discord เหมือนกันนะจ๊ะไม่โกงนะจ๊ะไม่โกงโกงขอให้ช่องบินไปเลย โซเจอร์เลยให้พวกเรามารอที่นี่ทำไมเนี่ย เสียเวลาชะมัดเลยฉันจะไปออกเดท
ส่วนฉันจะไปทำบุญสักหน่อยด้วยเสียเวลา
ตกลงโซเจอร์ให้พวกเรามารอทำไมกันเนี่ย
พวกนายเงียบๆได้ไหมพอถึงเวลาพวกนายก็รู้เองแหละ
2,000 years later.
ในที่สุดก็มาสักทีของที่ฉันสั่งมันมาแล้ว
ให้พวกเรารอข้ามคืนเพื่อไอ้กล่องสี่เหลี่ยมโงๆ
ให้ตาย่สิโซเจอร์ในทำฉันเสียเวลามากเลย
เงียบๆกันก่อนได้ไหมเพื่อนๆโปรดดูก่อนว่าข้างในมันคืออะไรเพื่อนๆเตรียมดูได้เลยอย่าอึ้งละ เลือกคันที่ชอบได้เลยนะเพื่อนๆ เราเอาคันนี้ละกันนะเฮฟเว่ รถถัง AMX 50B จากฝรั่งเศส
ส่วนแฟสเกลจะขอเอาคันนี้ละกันนะ รถถัง Renault R35 จากฝรั่งเศส ส่วนฉันจะขอเอาคันนี้ละกันนะ เป็นรถถังทหารม้าจากประเทศฝรั่งเศส
ส่วนฉันกับหมอจะเอาคันนี้นะ รถถังชา B1 จากประเทศฝรั่งเศส
ส่วนฉันกับสปายจะเอาคันนี้ละกันนะ นี่มันรถถังอะไรกันเนี่ย ใครรู้เม้นตอบหน่อยนะอยากจะรู้
ที่มาที่นี่เพราะพวกเราจะไปลงแข่งขันอีกรอบนึงนะ
ไปแข่งอีกแล้วเหรอเนี่ย
นึกว่าจะให้รถถังฟรีซะอีก
ไม่มีของฟรีบนโลกนี้นะคุณ engineer
แล้วโซเจอร์เอารถถังพวกนี้มาจากไหนกันหนา
ฉันเอาเงินทุนจากการแข่งขันครั้งที่แล้วไปซื้อแพ็คนี้มานะเอง
เอาอีกแล้วจะไปลงแข่งอีกแล้วจะหาเรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ย
นายกำลังลากพวกเรากลับไปหาจุดที่ต่ำสุดที่เรียกว่าหมาข้างถนน
แบบนี้แย่มากเลยนะเนี่ย รอบนี้ไปแข่งอาจจะไม่ชนะเหมือนที่แล้วก็ได้
อย่างนี้ยากเลยแน่ๆเลยที่แล้ว
ได้โปรด
นะ
โอเค
โอเค
โอ้โหขำจังเลยโอ้ตัวเตี้ยกันนั้นน่ะเหรอ
เฮฟวี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ตัวเตี้ยจังเลยจะไปแข่งได้ขับรถถังได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เฮฟวี่หยุดการกระทำของแกเดี๋ยวนี้
น้อยบังอาจดูถูกฉันงั้นเหรอ
เอาทะเลาะกันอยู่ได้ตกลงจะแข่งไหมเนี่ยฮะทั้งสองทีมเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องแข่งกันเลยซะเลยดีไหมเนี่ยฮะโอเคฉันจะอธิบายกฎแล้วนะฟังให้ดีละการแข่งขันรอบนี้ ในการแข่งขันรอบนี้จะประกอบไปด้วยฝั่ง Attack และฝั่ง Defense หน้าที่ของฝั่ง Attack คือไปให้ถึงที่หมายให้ได้ ส่วนฝั่ง Defense มีหน้าที่คือป้องกันฝั่ง Attack ที่จะไปถึงที่หมายทำทุกอย่างเพื่อให้ฝั่ง Attack นั้นไปถึงที่หมายไม่ได้หรือทำลายรถถังทั้งหมดนั่นเองและฝั่ง Defense จะไม่สามารถเข้าไปในตำแหน่งที่ฝั่ง Attack นั้นขับเคลื่อนไปถึงแล้วได้และฝั่ง Attack จะไม่สามารถขับออกนอกเส้นทางได้ต้องไปตามเส้นทางที่กำหนดเท่านั้นถ้าฝั่ง Attack มีรถถังคันใดคันหนึ่งไปถึงที่หมายจะถือว่าชนะทันทีหรือถ้าทำลายรถถังฝั่ง Defense หมดก็ถือว่าชนะเช่นกันและถ้าฝั่ง Defense ทำลายรถถังฝั่ง Attack หมดหรือป้องกันไม่ให้ไปถึงที่หมายได้จะถือว่าชนะเช่นกันในการแข่งขันครั้งนี้เรามียานบินขนาดยักษ์ที่จะคอยสังเกตการแข่งขันของผู้เข้าแข่งขันและถ้าตรวจจับได้ว่ารถถังคันใดทำผิดกติการถถังคันนั้นจะถูกทำลายโดยทันทีนี่คือกฎทั้งหมดของการแข่งขันครั้งนี้ขอให้ทั้งสองทีมเคารพกฎในการแข่งขันแทงมาเที่ยวการอบที่3ด้วย
ฉันมาแล้วกดเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ ลุยเลยเพื่อนๆไปถึงที่หมายให้ได้เลยนะ
จัดไป
รถถังถูกโจมตีแล้วด้านขวามือเพื่อนๆ
เรามีรถถังหุ้มเกาะยกเซตเลยนะคิดเหรอว่าจะชนะ
ขับตามทางไปนะเฮฟวี่อย่าออกนอกเส้นทางล่ะ
โอเคโซเจอร์
รถถังศัตรูเคลื่อนที่มาแล้ว3 คันประจันบานเลย
รถถังคันนี้สุดยอดไปเลย อุ้ยมาติดอะไรเนี่ยอุ้ยออกไปอย่าแย้ง
คิดยังไงกับรถถังคันนี้เหรอสเกลหนึ่งดูท่าจะหนักมากเลยนะสเกลสอง
โอ๊ยอะไรวะน่ะหาที่กำบังก่อนอย่าเพิ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะเพื่อนๆ
เดี๋ยวฉันกับ sniper จะไปหาที่สูงๆให้นะจะดูให้ว่ารถถังมันอยู่ไหน
กำลังตรวจหาให้อยู่นะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้ฉันเห็นคันนึงแล้วฉันเห็นคันนึงแล้ว spot ให้แล้ว
โอ้ Soldier ฉันตรวจจับได้แล้ว
sniper ยิงสนับสนุนหน่อย
ราเจอร์ยิงสนับสนุนแล้ว
ตาเราแล้ว Heavy ยิง
โดนเขาเต็ม
กระสุนอานุภาพขนาดนั้นต้องเป็นมัจจุราชแน่ๆเลย
ฉันหามันไม่เจอเลย
ใช่มันอยู่ไหนไม่รู้สปายเดี๋ยวอีกสักพักก็ได้รู้แล้ว
เอ้ยอย่าออกไปนะฝาแฝดสเกล
ไอ้ฉันเห็นแสงระบุตำแหน่งได้แล้ว
บอกแล้วไงบอกแล้วไง
ระเบิดรถถังมัจจุราชนั่นเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยจะไปไหนนะน่ากรรมกร โอเค
นี่ฝาแฝดสเกลมาได้แค่นี้เหรอเนี่ย
รอตายก็ดีแล้วนะอย่าบ่น
ฝาแฝดสเกลพวกนายทำดีแล้วเดี๋ยวที่เหลือพวกเราจัดการให้เองไม่ต้องห่วงนะ ขับตามกันมานะเพื่อนๆอย่าออกนอกเส้นทาง รถถังศัตรูข้างหน้า
โอ้ฉันเห็นแล้ว
ฉันก็เห็นแล้ว
ก็ถล่มมันซีรออะไรล่ะ
อย่าคิดว่าจะพังง่ายๆ
ไปกันไม่รอเราเลยนะเนี่ยเกือบลืมเลยนะเนี่ยลืมได้ไงเนี่ย
โอเคแล้วเราต้องทำยังไงต่อเราต้องไปทางข้างหน้านั่นน่ะ
อย่างนี้มันขี้โกงกันนี่นา
เอ๊ะ อ๋อทางนี้ไปได้นี่นะฉันไปทางนี้ละกันนะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเหรอ กล้าดีมาทำเพื่อนฉันได้ยังไง
やれやれだぜ。
เฮ้ยพวกนายทำบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็เพื่อเราแหกกฎไงเสียรถถังฟรีไป2คัน โอ้โซเจอร์ฉันรู้แล้วทำไง
ทำไมไม่รีบบอกว่าเฮฟวี่แย่จัง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโซเจอร์ตีตะขาบพังแล้ว
ยิงสวนไปก่อนเฮฟวี่
โซเจอร์รถถังขยับไม่ได้แล้วเราต้องการคนซ่อมเรียกหาฉันอยู่งั้นเหรอ อุ้ย โอเคฉันซ่อมตีตะขาบให้แล้วนะ เกราะหนานะจ๊ะ โซเจอร์รถถังศัตรูขับหนีไปแล้ว ดูเหมือนใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะรีบๆไปกันเถอะ
เห็นด้วย engineer ไปกัน
ฉันยังไม่เจอรถถังศัตรูเลย
ขวามือเฮฟวี่
โซเจอร์นะต้องรีบๆไปนะมาจุราชอยู่แถวๆนี้มันเป็นเป้านิ่ง
งานไปให้ถึงเส้นชัยกันเลย
ระเบิดไปเลย
ฝ่าไปเลยเฮฟวี่อย่างนั้นแหละ
เจอรถถังมาจุราชแล้ว
ยิงเลย
ทำลายรถถังมาจุราชได้แล้ว ข้างหน้ามีศัตรู จัดการมาเลยหมอ
ศัตรูขับหนีไปแล้วรีบๆตามไปเร็วใกล้ถึงแล้ว
หยุดก่อนหมอ ใช้วิธีนี้อีกแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย
ยิงท้ายรถถังของ engineer เลยเฮฟวี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ โถ ใน Windows
เออ เฮ้ยใครเข้ามาเฮ้ยพ่อแม่
แม่มาเฮ้ยอยู่ดีก็เชื่อมต่อกับบางอย่างได้จิ้งจอกตัวนี้เชื่อมต่อบางอย่างได้เชื่อมต่อกับพระแม่ได้
พ่อแม่บอกง่วงอ่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อมต่อกับพระแม่ได้จริงๆโหลแม่ทำอะไรอยู่อะโหล
นอน
เฮ้ยพ่อแม่ทำไมไม่กลับมาหาพวกเราอะ
โอ้ใช่แล้ว
ง่วง
ง่วง